M Sport แท้ๆ สภาพสวยกริบมีเสน่ห์เหนือระดับกับคันนี้เลย BMW 528i M Sport ปี 2013 นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มจากบอดี้ด้านหน้าก่อนเลยนะคะ เริ่มจากไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์ bi-xenon แบบ LED มาพร้อมกับ Daytime Running Light แบบ LED ในส่วนกระจังด้านหน้าครอบด้วยโครเมียมสีเงินเป็นแบบไตคู่ แล้วก็ที่พิเศษเลยด้านหน้ายังมีเซ็นเซอร์มาให้ทั้งหมด 4 จุดเพื่อเพิ่มความปลอดภัยให้กับเรามากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ มาต่อกันที่บอดี้ด้านข้างนะคะ เริ่มจากด้านล่างเป็นล้ออลลอยขนาด 18 มาพร้อมกับแม็กแต่ง M Sport ที่แต่งมาจากโรงงานเดิมเลยนะคะ ถัดกันมาตรงนี้เป็นกระจกพับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวในตัว และตรงในส่วนมือจับเขาก็ยังตกแต่งด้วยเส้นสายโครเมียมสีเงิน ซึ่งจะตัดกับตัวรถได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวค่ะ ตัวบอดี้ของเขานะคะ ต้องบอกเลยว่าไร้ริ้วรอยไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะคะ สภาพพร้อมใช้งานสุดๆเลยค่ะ และคันนี้นะคะยังมาพร้อมกับระบบ Keyless Entry ถ้าเราต้องการจะล็อกรถเราก็เพียงแค่พกกุญแจติดตัวไว้เราก็สัมผัสตรงมือจับเบาๆ นี้เลยค่ะ รถก็จะล็อกอัตโนมัติแบบนี้เลยค่ะ และถ้าเราต้องการจะปลดล็อกรถนะคะ เราก็เพียงแค่จับเบาๆนะคะ รถก็จะเปิดออกมาได้อย่างง่ายดายแบบนี้เลย มาดูกันต่อที่บอดี้ด้านหลังนะคะ ในส่วนไฟท้ายของเขาเป็นแบบ LED เต็มระบบ ตรงกลางมีกล้องมองภาพขนาดถอยจอดมาให้ แล้วก็ด้านล่างมี Parking Sensor มาให้ทั้งหมด 4 จุด เพื่อเพิ่มความปลอดภัยให้กับเรามากยิ่งขึ้นนั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูภายในท้ายรถกันเลยนะคะ เราสามารถเปิดผ่านรีโมทตรงนี้ก็ทำได้เช่นกัน หรือว่าจะเปิดจากตรงกลางตรงนี้ก็ทำได้นะคะ ภายในของเขานะคะต้องบอกเลยว่าริ้วรอยน้อยมากๆเลยนะคะ แล้วก็ยังมีพื้นที่กว้างขวางมากๆด้วยสามารถวางสัมภาระได้เยอะเลย หรือจะวางถุงก๊อฟได้ถึง 2 แล้วก็ 3 ถุงเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อที่ภายในห้องผู้โดยสารกันเลยค่ะ ภายในของเขานะคะหรูหรามากๆเลยและดีไซน์ของเขาก็ยังมาด้วยสี two-tone เป็นสีดำน้ำตาลนั่นเองนะคะ อย่างในส่วนเบาะของเขาก็จะเป็นเบาะหนังสีน้ำตาล อย่างที่บอกนะคะว่าสีน้ำตาลเป็นสีที่ให้ความหรูหรานั่นเอง และเบาะของเขาก็ยังเป็นเบาะปรับไฟฟ้าสามารถปรับได้ถึง2ฝั่งเลย และฝั่งคนขับก็ยัง memory ได้ถึง 2 ระดับด้วยกันเลย ในส่วนของดีไซน์คอนโซลด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นโทนสีดำที่ตัดกับสีน้ำตาล และยังเพิ่มความหรูหราด้วยลาย Kevlar ด้วยนะคะ ถัดกันมาในส่วนของคอนโซลกลางก็จะมีหน้าจอ command ขนาดใหญ่มาให้ ที่เราสามารถเข้ามาเล่นเรดิโอได้มี navigator มาให้ และก็เข้ามาตั้งค่าระบบรถต่างๆได้ด้วยโดย control ผ่านปุ่ม controller เป็นปุ่ม iDrive ตรงนี้เลยนะคะ หรือจะเข้าเมนูทางลัดจากปุ่มตรงนี้ได้เลย ไม่ว่าจะเป็นปุ่มเมนูนะคะ ปุ่ม Media Radio Navigation ก็สามารถกดจากนี้ได้เลยและหรือว่าจะกด option ต่างๆ ก็สามารถทำได้จากปุ่มตรงคอนโซลกลางนี้ได้เลยนะคะ ที่พิเศษเลยนะคะ คันนี้ยังมีโหมดการขับขี่มาให้เลือกทั้งหมด 4 โหมดด้วยกันได้แก่ Eco Comfort Sport แล้วก็ Sport Plus ค่ะ และในส่วนของเกียร์ของเขานะคะ ก็จะเป็นเกียร์อัตโนมัติ 8 Speed Steptronic นั่นเองค่ะ ในส่วนด้านหน้าคนขับกันเลยนะคะ ในส่วนของพวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัย multifunction แบบสปอร์ตนั่นเองนะคะ ที่สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงได้รับสายวางสายได้จากตรงนี้ แล้วก็ถ้าเพื่อเพิ่มความเร้าใจเข้าไปอีก คันนี้มี Paddle Shift มาให้ด้วยค่ะ ด้านหลังนะคะต้องบอกเลยว่ากว้างขวางมากๆเลยนะคะเขาก็ยังคงความหรูหราอยู่เลยนะคะ อย่างตรงในส่วนเบาะของเขาก็จะเป็นเบาะหนังนุ่มๆ เป็นเบาะสีน้ำตาล ที่สามารถนั่งได้ถึง 3 ตำแหน่งเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ตรงกลาง ถ้านั่ง 2 ตำแหน่งก็ยังสามารถดึงออกมาได้อีกเป็นที่เท้าแขนได้ แล้วก็เปิดออกมาเป็นที่ใส่ของหรือจะวางอาหารก็ได้นะคะ แล้วก็ตรงนี้เปิดออกมาสามารถวางแก้วน้ำได้ถึง 2 ตำแหน่งค่ะ แล้วก็ยังมี ISOFIX ที่ยึดเบาะสำหรับเด็กมาให้ด้วย และที่สำคัญเลยนั่งด้านหลังไม่ต้องกลัวว่าจะร้อนเลย เพราะว่าเขามีแอร์ตอนหลังมาให้ด้วย โดยรวมๆนะคะ คันนี้มีเสน่ห์น่าใช้มากๆเลยค่ะ BMW 528i คันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซิน Twin Scroll Turbo Intercooler 4 สูบ 2,000 cc ให้พละกำลังสูงสุด 245 แรงม้า และยังมีระบบ Parking Distance Control หรือ PDC เป็นเทคโนโลยีที่ช่วยการจอดของรถ BMW บริเวณกันชนท้ายรถ และได้ขยายมาเป็นเซ็นเซอร์ช่วยจอดรอบคัน ระบบกล้องมองภาพด้านหลัง จนมาถึงระบบช่วยจอดอัตโนมัติ หรือ Parking Assistant ที่มีอยู่ในรถยนต์ BMW ในปัจจุบันนั้นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ BMW 528i คันนี้ต้องบอกเลยว่าสภาพเข้ามาได้สวยจริงๆสำหรับท่านใดที่สนใจสามารถเข้ามาชมรถเข้ามาทดลองขับกับเราได้แล้วทุกวันที่ OPENROAD สำหรับวันนี้เจี๊ยบก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย